อ้างพ้อเห็ด หลายคักหลายแน่ เอาเก็บ
เอาคุณในหมอดอกหนึ่ง คือว่าเอาก๋วยเตี๋ยวพี่
คนถ่ายคลิปอยู่
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
ไป เก็บไป เอาใส่พอวึ่มเลย
จ้า ดูใส่
บ่ โอ้ย อีหลีเนาะ เล่นเนาะ บ้าบ่ เห็ดเต็มทีบอยู่
พี่น้อง เช้านี้ก็ไปหาเห็ดปวกกัน ไป หามาเลาะข้างทางพี่น้อง เห็ดปวกแนวนี้มันมักเกิดข้างทาง ไป ไป เข้าไปส่องเบิ่ง ไปครับ พี่น้อง พ้ออีหลี พุ้น เดี๋ยวไปเห็นเหรอ เดี๋ยว ตั้งกล้องเด้อบาดเด้อ อ้างพ้อเห็ด หลายคักหลายแน่ เอาเก็บ
เอาคุณในหมอดอกหนึ่ง คือว่าเอาก๋วยเตี๋ยวพี่
คนถ่ายคลิปอยู่
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
ไป เก็บไป เอาใส่พอวึ่มเลย
จ้า ดูใส่
บ่ โอ้ย อีหลีเนาะ เล่นเนาะ บ้าบ่ เห็ดเต็มทีบอยู่ พุ้นน่ะ เก็บเอา
ฮะ เฮ้ย หลายคักพี่น้อง มา มา มา
ไป อย่าเหยียบเด้อ
อันนั้นแน่พี่น้อง
ห้ามเหยียบ
โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเก็บ
อ่ะ พี่น้องเอิ้นกันแซวซะ
มันก็บ่เฒ่าดอกนะ
กำลังหนุ่ม
มันมาจุ่มคือว่าหันนะ
มันเกิดอยู่แค่นี้บ่
เฮ้ย
ไปหมดแล้วพี่น้อง ได้พุ้นละหลายอยู่เด้
ไปนี่ผู้นี้ก็ว่าได้ นี่เด้อ
ไปหาต่อไปอีกพุ้นล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบ กระต้านี่ก็
ไปไหนพี่น้อง
เต็มแล้ว ไปหาต่อไปหา ตกหนักพี่น้อง ย่างเข้ามา ก็มาพ้อเลยพี่น้องอยู่ข้างทาง เห็ดนี่มันชอบออกอยู่ข้างทางเนาะ นี่ครับ กำลังเกิดพี่น้อง ดอกน้อยดี ดกอยู่เลยครับ แต่มันดอกน้อย อยู่ข้างถนนนะพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาอยู่ พี่น้องขยับกล้องไปใกล้ๆ นี่ครับ ดอกน้อยๆ มันกำลังพ่น น้อยๆ นี่ครับ หลายเด้อพี่น้อง เอาแฮงก็บ่ได้ ย้านคนเห็น อยู่ใกล้ทางโพด นี่ครับ เห็ดปวกน้ำแก่งหรือเห็ดปวกสายน้ำพี่น้อง มันก็ดอกน้อยจั่งซี้ล่ะ นี่ครับ พี่กายผมก็มาเอาอยู่นี่แหละ ก็ลองย่างเข้ามาซุ่มเบิ่ง ฝนมันตกแฮงนะเมื่อคืนนี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ดอกงามอยู่ พี่น้องมาทางพี้ โอ้ โอ้ โอ้ย หนาม เฮ้ย นี่ครับ ออกอยู่เดินๆ เอา หมุน ครับ ดอกนี้ที่ดอกใหญ่ พี่น้อง เมื่อวานหาบ่เห็นนี่ครับ นี่มันตูมแล้วมันดอกน้อย มันดอกน้อย มันดำ มันบ่เห็นครับ ได้ยินเสียงรถบ่พี่น้อง เนี่ย รถแล่นผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ข้างทางอีหลี นี่มีดอกเดียว พี่น้องนี่หย่อมหนึ่งบัดนี้ เปิดหญ้าแฮงก็บ่ได้ มันมุ่น พี่น้อง คันพ้อมื้ออื่นคือสิเอาบ่ได้ดอก มันบานแบบนี้ โอ้ย ของหญ้า ของหญ้าก็มุ่นโลดเด้พี่น้อง นี่หย่อมหนึ่งพี่น้อง ดกอยู่ ผมเอิ้นเอื้อยเห็ดปวกไก่น้อย <laughs> ใหญ่กว่าเห็ดปวกไก่น้อยน้อยหนึ่ง พี่น้องลองย่างวนหาเบิ่งก็ได้บาดเด้อ ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ พี่น้องนี่อีกหย่อมหนึ่ง ดำๆ นี่น้อย คันบ่บานก็สิบ่เห็นดอก เบิ่งดอกนี่น้อย ทำเข็มนี่ พี่น้อง ลูบพอติดมือนี่ นี่ครับ นี่ย่อมหนึ่ง ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะหาเบิ่งอีก พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ ย่างจนอ้อมโคกอ้อมดงก็ได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ